มาดูได้นะครับ วันนี้นะครับบอนสีสวยงามนะครับ เลี้ยงนอกตู้นะครับ สีสันสดสวยนะครับ เห็นไหมครับ ด่างๆเขียวๆขาวๆนะครับ แทงหลอดขึ้นมาใหม่โอ้โหมีสีชมพูกัดเข้ามาด้วยนะครับ แหมอนาคตไกลนะครับ ดูนะครับนี่เป็นลูกไม้นะครับ เห็นไหมครับสี เหลืองอ่อนเขียวอ่อนนะครับมีฮาร์ปแดงๆเข้ามาผสมผสาน หายากครับลูกไม้ นะครับซึ่งถ้าเราดูใต้ใบจะเห็นไหมครับเป็นสีชมพูเลยนะครับ แต่ถ้าดูข้างบนนะครับโอ้โหสีแบบเข้มข้น นี่คือลูกไม้ หนึ่งเดียวนะครับ เจ้าของบอกยังไม่ขายนะครับ ถ้าขายก็ขายสิทธิ์ด้วยนะครับเอาไปตั้งชื่อเอานะครับ ของดีเยอะครับ หน้าฟาร์มไก่ชนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดปทุมธานี ดูนะครับในนี้โอ้โหฮาร์ปด่างๆทั้งนั้นเลยแต่ละต้นครับ เลี้ยงไว้ดูเล่นครับเงินมันเหลือครับ เงินเหลือเลย เห็นเขามีต้องมีนะครับต้องมีมันต้องมีทุกวันนี้ใครไม่เล่นบอนสีนี่ไม่ได้ครับ นี่ครับมาดูของดีนะครับ นางไหมเห็นไหมครับใบก็เริ่มเทิมนะครับ ให้เทียบดูนะครับใหญ่กว่ามือผมอีกครับ สีสันสดใส เข้มขึ้นมาครับ ในตู้อบก็มีนะครับเป็นชายชนนะครับ ก็มีให้ชมหลายอย่าง แม่แต่ละต้นนี่เด็ดเผ็ดทั้งนั้น เห็นไหมครับตอนนี้ครับแทงหลอดขึ้นมานะครับแทงใบขึ้นมาเป็นใบแล้วนะครับ นับว่า หายากมากๆครับ เงินไหลก็มีครับ นี่ครับขาวๆดังๆ เจ้ากงไกเซอร์นะครับ แต่ละใบนี้เด็ดๆทั้งนั้นนะครับ เสียใหญ่ใจถึงฮะเจ้าของฟาร์มไก่ชน ดูนะครับ เห็นไหมครับไม่ใช่ขี้ๆนะครับ ใหญ่ที่สุดใน ถือว่าภาคกลางเลยนะ บอนสีของเขาต้องมีนะครับเดี๋ยวตกเทรนนะครับ เลี้ยงไว้ดูเล่นๆนะครับ ไม่ขายนะแต่ขอก็ได้อยู่นะครับ สุดยอดนะครับแต่ละต้นเห็นไหมครับ เพชรเจ็ดสี นะครับ หนุมานอมพานะครับ โอ้โหแปลกนะอันนี้ต้นแดงๆทำไมใบข้างล่างเขียวๆทำไมเป็นอย่างนี้ มีกัดสีขาวมาด้วยโอ้โหอัศจรรย์มากเลยครับ
หนอครับ ยักษ์มงกุฎครับ
โอ้โห เนี่ยครับ เป็นไปได้ไงอะ ครับ เนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นนะครับเด็ดๆทั้งนั้นเดี๋ยวมาดูโซนนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ นับว่าเป็นการสะสม ของมีราคาเลยนะครับ ดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาดูมาชมสำหรับ สวยงามมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ